กลิ่นผู้สูงวัยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ากลิ่นคนแก่ค่ะ ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป แต่กลิ่นคนแก่ก็มีวิธีแก้ไขได้ สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ จากช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องกลิ่นผู้สูงวัยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ากลิ่นคนแก่ค่ะ เป็นกลิ่นที่ตัวของผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นกลิ่นที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่ออายุเพิ่มขึ้นทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งแต่ละคนจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุ จริงๆแล้วกลิ่นที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิงค่ะ แต่ดูเหมือนว่าผู้ชายที่ญี่ปุ่นที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป จะมีโอกาสเกิดกลิ่นผู้สูงวัยได้มากกว่าผู้หญิงค่ะ คนจำนวนมากจึงเรียกกลิ่นนี้ว่ากลิ่นคุณลุงนะคะ กลิ่นคนแก่เกิดจากต่อมไขมันและต่อมเหงื่อทำงานลดลงทำให้กรดไขมันชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าลิพิดเปเปอร์ออกไซด์มีปริมาณที่สูงขึ้น และมีการสะสมของสารนอนินัน ซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่นคนแก่ มักพบได้ตั้งแต่คนอายุ 40 ปีขึ้นไป และยิ่งอายุมากขึ้น การสะสมของสารเหล่านี้ก็จะยิ่งมากขึ้น กลิ่นคนแก่จึงมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ เนื่องจากสารนอมินันเป็นสารที่มีคุณสมบัติไม่ละลายน้ำหรือไขมัน ดังนั้นการอาบน้ำจึงไม่ช่วยให้กลิ่นของคนแก่นี้หายไป เพราะกลิ่นคนแก่ไม่ได้เกิดจากความสกปรกหรือการไม่อาบน้ำนะคะ แต่เป็นกลิ่นที่เกิดขึ้นโดยกลไกธรรมชาติ รวมทั้งยังติดไปกับเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้และสวมใส่อีกด้วยค่ะ กลิ่นคนแก่เป็นอย่างไรนะ เพื่อนๆรู้กันไหมคะ บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่ากลิ่นคนแก่มีลักษณะเป็นอย่างไร จะคล้ายกับกลิ่นตัวทั่วไปหรือไม่ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์กินอยู่เป็นเผยว่ากลิ่นคนแก่มีกลิ่นคล้ายกับการผสมผสานของกลิ่นแว็ก หรือหนังสือเก่า หรือกลิ่นเทียนไข และกลิ่นอับของเชื้อราสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ในส่วนของการออกกำลังกายเพื่อช่วยระบายกลิ่น เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหากลิ่นคนแก่ได้ ในทางกลับกันนะคะ บางคนที่มีอายุน้อย หรืออายุไม่ถึง 40 ปี ก็สามารถเกิดกลิ่นคนแก่ได้เช่นกันค่ะ โดยสาเหตุมาจากปัจจัยทางร่างกาย และพฤติกรรมบางอย่างที่ก่อให้เกิดกลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นคนแก่ได้ เช่น แบคทีเรียบางชนิดบนผิวหนัง สามารถทำให้เกิดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้ แบคทีเรียเหล่านี้เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการที่ผิวผลิตน้ำมันได้ลดลง ซึ่งนำไปสู่การผลิตสารที่ทำให้เกิดกลิ่นคนแก่ค่ะ อาจเกิดจากสุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะ และการอาบน้ำและการรักษาความสะอาดที่ไม่สม่ำเสมอ อาจก่อให้เกิดกลิ่นกายที่คล้ายกับกลิ่นคนแก่ได้ เสื้อผ้าที่ใส่ไม่สะอาด อาจดูดซับและกักเก็บกลิ่นไม่พึงประสงค์ จนก่อให้เกิดกลิ่นที่คล้ายคนแก่ได้เช่นกันค่ะ กลิ่นตัวคนแก่อาจเกิดจากการรับประทานอาหารและยาบางชนิด เช่น กระเทียม หรือหัวหอม อาจทำให้กลิ่นตัวเปลี่ยนไป จนกลายเป็นกลิ่นเฉพาะตัวที่คล้ายกับกลิ่นคนแก่ หรือสภาวะสุขภาพพื้นฐาน เช่น โรคเบาหวาน หรือโรคตับ สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของกลิ่นตัวได้เช่นกัน ในบางคนอาจมีกลิ่นคล้ายกลิ่นคนแก่ค่ะ ส่วนวิธีการแก้ไขกลิ่นคนแก่นะคะ แม้ว่ากลิ่นคนแก่จะเกิดขึ้นจากกลไกธรรมชาติตามช่วงวัย ที่ทำให้ผู้มีกลิ่นนี้สูญเสียความมั่นใจ แต่กลิ่นคนแก่ก็มีวิธีแก้ไขได้ โดยใช้วิธีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เช็ดเหงื่อบ่อยๆ เหงื่อที่หมักหมมก่อให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นตัว จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ในการก่อให้เกิดกลิ่นตัวและกลิ่นผู้สูงอายุได้ค่ะ 2. แช่น้ำอุ่น ในปัจจุบันนะคะ คนส่วนใหญ่ทำงานในห้องแอร์ ซึ่งทำให้เหงื่อไม่ออก หากเหงื่อไม่ออกทำให้ต่อมเหงื่อทำหน้าที่ลดลง และส่งผลให้ของเสียที่เกิดขึ้นในร่างกาย ถูกสะสมที่ต่อมเหงื่อ การแช่น้ำอุ่นจะทำให้รูขุมขนเปิด และของเสียที่ต่อมเหงื่อออกมาจากรูขุมขน และลอยไปกับน้ำได้ หากไม่ชอบแช่น้ำอุ่น การออกกำลังกายให้เหงื่อออก ก็เป็นวิธีการที่ดีในการขับของเสียที่สะสมอยู่ที่ต่อมเหงื่อออกจากร่างกายค่ะ 3. การอาบน้ำหรือล้างทำความสะอาดร่างกายอย่างพิถีพิถัน การอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือสบู่ที่มีผลในการขจัดกลิ่นผู้สูงอายุ เช่น สบู่ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากลูกพลับและชาเขียวเป็นต้น เป็นวิธีที่ควรทำทั้งเช้าและเย็นเพื่อป้องกันกลิ่นผู้สูงอายุ โดยบริเวณที่ควรทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันคือ บริเวณที่มีต่อมผลิตไขมันมาก เช่น หลังหู หลังคอ หน้าอก และหลัง เพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่เปลี่ยนกรดไขมันอันดีไซน์ชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นผู้สูงอายุดังกล่าวขึ้นได้ค่ะ 4. งดสูบบุหรี่ บุหรี่เป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มสารอนุมูลอิสระให้แก่ร่างกาย และไปลดหน้าที่ทางเมตาบอลิซึมของร่างกายทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดี และทำให้เกิดการสะสมของเสียในร่างกาย ส่งผลในการเพิ่มกลิ่นเหม็นตามต่อมไขมัน และทำให้ตัวเหม็นค่ะ 5. รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ e, แคโรทีน และเส้นใยอาหารนะคะ สารอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้นในร่างกาย จะทำให้ลิปิดเปอร์ออกไซด์เพิ่มขึ้น ลิปิดเปอร์ออกไซด์จะไปเร่งให้เกิดอันดีไซน์ชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นผู้สูงอายุตามมา ดังนั้นการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยทั้งวิตามินซี วิตามินอ e, และแคโรทีนจะมีฤทธิ์ไปสร้างอนุมูลอิสระ ส่งผลช่วยลดการเกิดลิพิดเปอร์ออกไซด์ได้ค่ะ ส่วนอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซีได้แก่ มะเขือเทศ บรอกโคลี พริกหวาน มะนาว กีวี ส้ม และฝรั่งเป็นต้นค่ะ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินอ e ได้แก่ ฟักทอง อะโวคาโด มันเทศ หน่อไม้ฝรั่ง เลมอน กีวี องุ่น ถั่วต่างๆ ปลาแซลมอน และปลาไหลเป็นต้นค่ะ อาหารที่อุดมไปด้วยแคโรทีนได้แก่ แครอท ฟักทอง มะละกอ เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ e และแคโรทีน และเส้นใยอาหารและอาหารหมัก ได้แก่ โยเกิร์ต นัตโตะ ผักดอง และกิมจิค่ะ ก็อุดมไปด้วยแลคติกแอซิด แบคทีเรียที่ช่วยลดจำนวนแบคทีเรียไม่ดีนะคะ และช่วยปรับให้สิ่งแวดล้อมในลำไส้ดีขึ้น ซึ่งนำไปสู่การลดกลิ่นตัวผู้สูงอายุได้ค่ะ 6. หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ หรือไขมันในปริมาณที่สูงเกินไป ไขมันสัตว์จะไปกระตุ้นให้ต่อมผลิตไขมันขับความมันส่วนเกินออกมา ซึ่งนอกจากจะยิ่งเสริมการเกิดกลิ่นผู้สูงอายุแล้ว ยังทำให้กลิ่นตัวเหม็น นอกจากนี้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ทอด หรือใช้น้ำมันในปริมาณที่มาก และกรดลิโนเลอิกในน้ำมันจะถูกเปลี่ยนเป็นคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ที่จะถูกเปลี่ยนต่อไปเป็นลิปิดเปอร์ออกไซด์ในร่างกายทำให้เกิดกลิ่นตัวผู้สูงอายุขึ้นได้ 7. หลีกเลี่ยงการสะสมความเครียดค่ะ ความเครียดที่สะสมในร่างกายก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งนำไปสู่การส่งเสริมให้เกิดกลิ่นตัวผู้สูงอายุได้ โดยทั่วไปนะคะ คนที่มีกลิ่นตัวผู้สูงอายุ มักจะไม่รู้ว่าตัวเองมีกลิ่นตัว ดังนั้นคนใกล้ชิดต้องกล้าที่จะบอก เพื่อให้แก้ไขก่อนที่จะเป็นปัญหากลิ่นตัวเรื้อรังค่ะ แม้ว่าน้ำยาดับกลิ่นกายจะหาซื้อได้ง่าย แต่ก็เป็นเพียงการดับกลิ่นแค่ชั่วคราว หากไม่อยากให้เกิดกลิ่นผู้สูงอายุขึ้นก็ต้องป้องกันแต่เนิ่นๆ ดังวิธีที่กล่าวมานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นวิธีการลดกลิ่นคนแก่อย่างยั่งยืน เพราะการรักษาความสะอาดและการปรับพฤติกรรมบางอย่าง ยังช่วยแก้ปัญหาที่ต้นตอของการเกิดกลิ่นคนแก่ได้ แต่เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจ ในปัจจุบันนะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดกลิ่นคนแก่มากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือครีมอาบน้ำไปจนถึงผลิตภัณฑ์รักษากลิ่นกายที่ช่วยลดเหงื่อ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นคนแก่ค่ะ การฉีดน้ำหอมนะคะ สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นคนแก่ได้ทางหนึ่งนะคะ ทั้งนี้การฉีดน้ำหอมก็เป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยสร้างความมั่นใจสำหรับผู้ที่มีกลิ่นคนแก่ได้อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนกลิ่นคนแก่ที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าและของใช้อย่างเช่น ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม ผ้าขนหนู หรือผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนต่างๆ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่มีกลิ่นหอม เพื่อช่วยลดกลิ่นเหล่านั้นได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ